พับนะสมนเนาะรอบเมื้อนี้มราพอกันอีกหนึ่งคลิปเด้อทาังซองเขาจะได้มาฮ็ดอ,อีกเมนูนึงเนานะที่เป็นอาหารลาวที่แซ่บๆเนาะมื้อนี้พวกเฮาจะมาฮ็ดออส้มใส่ไก่ด้อพี่น้องติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อ่าน่ารับสมรับฟังรับเบิ่งในซองของพวกเฮาได้เนาะวันนี้เฮาจะออส้มใส่ไก่แบบอาหารลาว ได้ครับสงเขาสังน้ำกัดน่อยนะเนาะผู้ที่เพิ่เห็นไก่สัมาษณ์อ่าสั่งได้ผู้เห็นนะครับสมได้เด้อเนี่ยมันตั้งหม้อให้เขาแล้วเขากส่น้ำมันลงก็จะเจียวเครื่องหอมให้มันหอมน้ำมันให้ไก่ขาวเครื่องที่เตรียมไว้มันจะมีอ่ามะเขือเทศักเคี่ยมที่เขาตำใส่กันเนาะเขาจะมาคั่วลงให้มันหอมสะก่อนแล้วจะเจียวไก่คั่วลงเนาะแต่นี่มันเครื่องอ่าเครื่องหอมที่เขาตสั่เนาะ อันนี้กำลังคว้าข้าหางนะทำตามเจ้าข้างบานดีเด้อนะี้เนาะเพราะว่าข้นวปลาด๋อยเดียวมัวกเห็ดจะไหมาตอนนี้เขามาเอาไก่ลงเนาะอันนี้เป็นไก่ที่สับไว้แล้วเนาะได้เตรียมไว้แล้ว,น,ว,ลว,น,น,วนี่เป็นไก่ลาบเนาะพี่น้องไก่ลาบที่สับไว้แล้วนี่เอาลงไปแล้วตนะักเกี๊ยวลง ต่อมาแม่นเครื่องหอมอีกนึงคือเขาจะขูดลงต้มเพื่อ,อให้มันได้กินหอมเนาะแม่นหัวสิีไท่หรือว่าตะไคร้แล้วก็ใบที่โหดเนาะเขาใส่ลงไปให้มันหอมเพื่อความหอมให้กับตังหม้เนาะตอนนี้กำลังพัดเครื่อ,หองหอมกับไก่ให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมาอตอนนี้หอมเลยพี่น้องอ๋อหอมเป็นไปแท้หืมเราติดสมองเขาเ็นเนา,เนาะเขาโดนอะไรรึไง ตอนนี้อันนี้น no? like so? right. ้องไม่สมเนาะเวลาเขาคั from, mbre, honey, honey. ่วเครื <Sure. S 2> no ่องหอมได้แต hey. ่ละอย่างนังแล้วนีเนื้อไม่ชมมีเขาล้างไว้แล้วเนาะเตรียมที่จะมาคั่วลงกับไก่หลังจากไก่คัะคับมาได้ละอย่างแล้วเนาะมันหอมแล้วนี่เขาสามารถเอาน้อไม่สมเอาเน้อไม่สมลงเลยเนาะคั่วลงกับไก่เลยตอนนี้อเนื้อไม่สมลงไต่เนาะคนเท่านั้นเข้ากันเนาะระหว่าง เครื่องหอมไก่แล้วกันเราม่ส้มทาแทงเข้ากันสะกอนพี่น้องแต่น,นี่นนนกลิ่นหอมของมะม่วส้มออกมาเนาะหลังจากที่ทเขาเอา่าหัวมาได้ระยะนึงแล้วเนหะ็นะก็น้ำม่ส้มโบต้องข้าวใส่เกลือแล้วกันโบต้องใส่ปลาแดดน,น้ำปลาด้วยพี่น้องเพราะว่ามันเหม็นเนาะโบใส่เนาะ ตอนเอาไว้ส้มก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะเขาจะบดใส่น้ำปลาละกระดกแดกละเกลือเฮีอเอามาคั่วมาใส่สกอนต้มใส่ไ,ได้ละญญาและคันทาวาอ่านี่มันหอมไดประมาณนี้เนาะอันนี้ไม่นน้ำขา้าวเปลือกเนาะที่เกลี่ยได้นี่คือน้ำข้าเปลือกเนาะที่ข้าวพี่ข้าวมาแล้วแล้วเขามาตัดเนาะตัดแค่น,นี้เป็นนั้นมุมนุนล้วกับน้ำใสนะ่แล้วละมาคนนี่ อันนี้เขาก็เอาคั่วได้มาแล้วมันหอมแล้วเนาะเขาก็เอาน้ำข้าวเดือดลงไปเอาน้ำข้าวเดือดลงไปเนาะในอ้อเราไมส้มจะหอมนะอันนี้แม่เขาใส่น้ำข้าวเดือดลงไปแล้วเขาก็มาเก้าวมันเข้ากันอนนี้มันเข้ากันหอมพี่น้องหอมใบขี้หูดหอมอ่าหอมสมุนไพรหอมมะเขือผักเพียมที่เขาคั่วลงไปนั่นแหละอมเป็นจะแซ่บเด้อพี่น้อง นะวันนี้เขาให้มฟดหรือว่าฮ้อนดีเนาะอือวันนึงนะเนาะเผื่อหม้อกำลังเริ่มพดเลยอย่างเงี้แม่นดีดเอาเนาไม่้มหรือว่าอาหารแบบลาวๆของบ้านเราเนาะเป็นอาหารที่ครอบครัวคับประจำมากหลายเนาะนื่างเนาะไม่ส้มเพราะว่าที่เป็นอ้อหรือเจลกแซนะับเนาะสำหรับเราไม่ส้มอืเมืม่อน,นี้เอกใส่ไก่พี่น้อง เดาแซ่ดเดาแซ่บได้ไหมเนอะหอมมาเลยนะเนาะอัะมีกลิ่นหอมว่าเออเกีย่กนยนพ่อทันหน่อยนึงขอโทษหลายๆเนาะว่าเรื่องอ่ะผังหอมที่เ้าจะใส่ต่อไปน,นกอกจากออน้ำมันส้มเขาสุกเนาะมันจะต้องมียูหอมบัวใบหรือว่าต้นหอมแล้วก็หอมป้อมเนาะถ้ามีผักนางตู้ก็ใส่ผักนางตู้ลงไปนําได้เนะาะอันนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เขาต้มไปแล้ยะหนึ่งแล้วมันสุกแล้วเนาะ ถ้าเขาต้องการเออพอดีแล้วจังซีซิมลดนะซิมลดแล้วจ้ะเออแบบพอดีแล้วค่ะนะตอนนี้ซิมลดนะอือตอนนี้จางเนาะเดี๋ยวไปเอาขนมมาใส่ คือนะเก่าเนาะเช่นเดิมเนาะทั้งเฮาบ่กินปป่งหนัวหรือผงซูร้มื้อนี้ก็เป็นผงคาราเจตคือเกนะ่าเนาะตัวนี้เขาจะบได้ใช้หลายก็ไม่หวานแนละ้วเพราะว่ามันมีความเค็มอยู่ในอา่ผนาผงคาราเจ่เขาใส่ไปเครื่องบวกเนาะมันจะได้ทนะั้งรสชาติเค็มและรสชาติหนัวออกมนันกันนในคาราเจ่ลงไปเนาะแผนผงซูร้หรือว่าแทนเป่งหนัวเลยดีเนาะ แนนะนะ่ตอนนี้ลงไปแ่้แซบก็ได้นะนะตอนนี้ฟดได้ทีนะหอมอีกพี่น้องชิมรสอีกทหน,นึงแซบหลายพี่น้องนี่โดยที่ว่าแบบเราไม่ส้มมันมีความเค็มอยู่แล้วเนาะเอมโปรต้องได้ใส่เกลือแล้วก็น้ำปลาลงไปเลยเอามาตัดเพียงแต่โผงซุปเห็ดหอมที่เป็นเครื่องปรุงอาหารเจลงไป รสชาติหอมกะปิเป้เนาะขั้นตอนสุดท้ายคือเขาจะเอาหอมมาลงเนาะแต่ว่าหอมยังไม่ได้เกี่ยมยนะหอมขั้นหอมที่เล่าไปก็คือต้นหอมแลวก็พักหอมต้มเนาะเดี๋ยวพวกเขาจะไปเกี่ยมหอมมาใส่แต่เบิรงว่าเบิรงแ้วคลิปมันจะยาวไปนะพวกขอจบคลิปเย่างพอดีซะก่อนเนาะอาไรพบกันใหม่ในเมนูต่อไปขอขอบใจเนาะผู้ใดให้กินก็สามารถใช่หอมได้เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือข้าวผัด้าวไปเดอแต่ตอนนี้บริหาได้ใส่นะเพราะว่าบริหได้เกี่ยมหอม ขอฝใจให้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ